สารคดีโครงการผลิตสื่อเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนับสนุนโดยกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ผลิตโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอำนาจเจริญ กรมประชาสัมพันธ์ ทางม้าลาย ทางม้าลายจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยต้องช่วยกันทำ ผู้ขับรถสังเกตป้ายเตือน ให้คาดการไว้ก่อนว่าข้างหน้าอาจจะมีคนข้ามถนน ชะลอความเร็ว ไม่ควรเร่งความเร็วและห้ามแซงในระยะ สามสิบ เมตร รถต้องจอดเมื่อมีคนข้ามถนน และห้ามจอดทับทางม้าลาย สังเกตเพื่อนร่วมทางคันอื่น ทำไมหยุดรถ มีคนกำลังเดินข้ามอยู่หรือไม่ ขับรถเลนขวาสุดยิ่งต้องระวัง เนื่องจากทัศนวิสัยไม่ดี ยิ่งขับเร็ว ยิ่งมองไม่เห็นคนข้ามถนน เบรกไม่ทัน เกิดอุบัติเหตุรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ คนข้ามถนนระมัดระวังตลอดเวลา ถึงแม้รถจะหยุดให้ข้าม เดินข้ามอย่างรวดเร็ว แต่อย่าวิ่งข้ามถนนอาจหกล้มได้ ข้ามถนนที่มีหลายเลน หยุดดูให้แน่ใจก่อน เดินข้ามต่อไป อาจมีรถโผล่มาในเลนที่ยังไม่ข้าม ไปไม่ถึง ขับรถระวังคน ข้ามถนนระวังรถ นึกถึงความปลอดภัย นึกถึงใจผู้ใช้ถนนร่วมกัน ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก